ยันโยธี จระเข้ฟาดหาง ผจญช้างสาร หนุมานถวายแหวน อาชาผยอง กวางเหลียวหลัง องคตควงพระขรรค์ ล่วงแดนเหรา โยธาเคลื่อนทัพ ช้างตกมัน หักงวงไอยรา ยักษ์เงี่ยงปลา กวางสะบัดหน้า รามสูรขว้างขวาน คลื่นกระทบฝั่ง ตะเพียนแฝงตอ ขุนยักษ์จับลิง หักคอเอราวัณ งูไล่ตุ๊กแก ผาสะท้าน น้ำเหนียว พุ่งหอก หักดาวลบกด หยุดโยธา ปลาหมอแถกเหงือก